สวัสดีเด็กๆ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ พบกับคุณครูโอปอลนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์เนาะ สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆ ป.2 ง่ายๆ เลยนะคะ ครูจะมีถั่วเขียวให้เด็กๆ นะคะ แล้วก็มีใบงานใบนี้ให้เด็กๆ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ที่ว่าง่ายนี่คือมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 8 จนถึงวันที่ 16 นะคะ จะให้เด็กๆ ปลูกถั่วเขียวกันค่ะ แต่ว่าบ้านไหนไม่มีดินไม่มีอะไรง่ายๆ เลยนะคะ คือจะต้องมีทิชชู่ แล้วก็มีน้ำค่ะ แค่นี้เอง ทิชชู่เอามาทำอย่างไรให้เด็กๆ พับนะคะ จากนั้นก็พับใส่กล่องใดก็ได้นะคะ พับใส่กล่องเสร็จแล้ว ให้เด็กๆ นำถั่วเขียวมาใส่ลงในกล่อง ตอนนี้มันอาจจะไม่เรียงเนาะ เด็กๆ ก็อย่าทำให้มันติดกันนะคะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆ เอาน้ำนะคะ พรมใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ พรมให้ทิชชู่มันเปียกชุ่มไปทั่วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วจากนั้นก็ให้เด็กๆ ปิดฝาเอาไว้นะคะ กล่องเท่านี้เลยค่ะ แล้วรอดูนะคะว่าวันที่ 8 ถึงวันที่ 16 กรกฎาคมเป็นอย่างไรค่ะ
สุดท้ายใบงานนะคะ ครูทำตั้งแต่วันที่ 9 10 11 12 13 14 15 16 ในแต่ละช่องนะคะ ให้เด็กๆ วาดว่าตอนนี้ถั่วเขียวของเด็กๆ มีลักษณะเป็นอย่างไร วาดและระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วเรามาเจอกันในสัปดาห์หน้าในชั่วโมงวิทยาศาสตร์นะคะ ว่าถั่วเขียวของแต่ละคนขึ้นเติบโตแค่ไหนนะคะ สำหรับวันนี้ครูมีการบ้านให้เด็กๆ แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ